สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า เพื่อนที่ไม่รู้จัก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ผมกับครอบครัว ได้ไปเช่าอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ผมแต่งงานกับภรรยาเข้าปีที่5แล้ว เรามีลูกสาว1คน สาเหตุที่ผมต้องย้ายไปอยู่ที่บ้านหลังนั้น เนื่องจากว่าผมย้ายไปทำงานที่นั่นครับ ผมก็เลยต้องพาครอบครัวของผมย้ายตามมาด้วย คือผมจะเป็นคนไปทำงานนอกบ้าน ส่วนภรรยาของผมนั้น คือผมให้อยู่บ้านเพื่อที่จะดูแลลูกครับ และถ้าหากว่าลูกโตขึ้นมาหน่อย ผมก็กะว่า จะให้ภรรยาของผมกลับไปทำงานเหมือนเดิม แต่ว่าช่วงนั้น ยังให้ภรรยาอยู่ดูแลลูกที่บ้าน โดยปกติทุกวัน ผมจะออกไปทำงานในตอนเช้า และจะกลับมาในช่วงเวลาเย็นๆ เหตุการณ์ทุกอย่างมันก็ยังคงปกติอยู่ครับ จนผมมาเจอเหตุการณ์แปลกๆ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางดึก โดยที่ผมภรรยาและลูกสาวนั้นนอนอยู่ในห้องเดียวกันหมดเลยครับ ผมยังไม่อยากให้ลูกแยกไปนอนคนเดียว เพราะลูกก็ยังเล็ก คือนอนห้องเดียวกันหมดเลยครับ และในกลางดึกคืนนั้น ผมได้ยินเสียงแปลกๆเกิดขึ้น ผมได้ยินเสียงหัวเราะ เป็นเสียงของเด็กหัวเราะแบบคิกคัก และเสียงกำลังเล่นอะไรบางอย่างอยู่ ตอนนั้นผมอยู่ในห้องปิดไฟมืดหมดแล้ว ผมก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา เปิดไฟตรงหัวเตียง ก็เห็นว่าภรรยาผมนอนอยู่ แต่ลูกสาวผมที่นอนอยู่ตรงกลางผมกับภรรยานั้นไม่ได้อยู่บนเตียงครับ ผมตกใจมาก คิดว่าลูกพลัดตกจากเตียงหรือเปล่า เลยเปิดไฟในห้องสว่างเลย ภรรยาผมก็ตื่นขึ้นตามมาด้วย เรามองหากันในห้อง แต่ก็ไม่เจอลูกครับ ผมก็เลยเดินไปตามเสียงหัวเราะที่ยังคงได้ยินอยู่ ในระหว่างนั้นผมก็เรียกหาลูก ลูก ลูกอยู่ไหน จนผมเดินไปที่ห้องนั่งเล่น ปรากฏว่า ผมไปเจอลูกสาวที่กำลังนั่งเล่นอะไรบางอย่างอยู่ในห้อง แบบมืดๆคนเดียว ผมก็แปลกใจมาก ผมก็เลยรีบเปิดไฟสว่างเลยครับ แล้วรีบเข้าไปหาลูก แล้วก็ถามลูกว่า ลูก ลูกตื่นขึ้นมากลางดึกทำอะไร และทำไมมาเล่นอยู่ตรงนี้ล่ะลูกมันดึกแล้วนะ ตอนนั้นผมก็คิดว่าลูกอาจจะนอนละเมอ แล้วเผลอออกมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้ก็ได้ ผมก็เลยรีบเข้าไปอุ้มลูก แล้วรีบกลับเข้าไปในห้อง เหตุการณ์ในครั้งนั้นมันก็เป็นครั้งแรก ผมก็คิดว่าลูกอาจจะนอนละเมอ และเผลอออกไปนั่งเล่นตรงนั้นก็ได้ ก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร จนกระทั่งในเช้าวันต่อมา ผมออกไปทำงานตามปกติ พอตอนเย็นผมกลับมาบ้าน ภรรยาของผมก็เดินเข้ามาหา และบอกว่ามีเรื่องอยากจะคุยด้วย ผมก็เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ภรรยาบอกว่าลูกสาวเรามีอาการแปลกๆ ในตอนกลางวัน ในระหว่างที่ภรรยาผมกำลังทำกับข้าวอยู่ในห้องครัว แล้วก็ปล่อยให้ลูกนั่งเล่นอยู่ตรงโซฟาห้องนั่งเล่นนั่นแหละ และในระหว่างนั้น ก็ได้ยินเสียงลูกหัวเราะแบบคิกคัก เหมือนลูกกำลังคุยอยู่กับใคร ก็เลยเอะใจเดินออกมาดูที่ห้องนั่งเล่น ปรากฏว่าก็ไม่เห็นว่ามีใครมา ตอนนั้นก็เห็นว่าลูกกำลังนั่งเล่นอยู่ ก็เลยเดินกลับเข้าไปในห้องครัวทำกับข้าวต่อ แต่คราวนี้ก็ได้ยินอีกแล้ว เลยเริ่มแปลกใจแล้วว่าลูกกำลังเล่นกับใครอยู่ ผมที่ได้ฟังเรื่องนั้นจากภรรยา ผมก็ยังไม่คิดถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะ ยังไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลย จนพอตกดึกในคืนนั้นอีกแล้วครับ ผมได้ยินเสียงหัวเราะคิกคัก ดังมาจากห้องนั่งเล่น ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเหมือนเดิม ปรากฏว่าไม่เจอลูกอยู่บนเตียงอีกแล้ว ก็เลยเริ่มกังวลแล้วครับ รีบวิ่งไปดูตรงที่ห้องนั่งเล่น ก็ไปเจอลูกจริงๆครับ กำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน และหัวเราะคิกคัก ตอนนั้นผมตกใจและกลัวมากๆเลยครับ ว่าลูกเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลยรีบเข้าไปโอบกอดลูก แล้วก็พากลับไปนอน ตอนนั้นผมใจคอไม่ดีเลยครับ เริ่มคิดแล้วละว่าในบ้านหลังนี้ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็น จนพอในเช้าวันถัดมา ผมก็เลยถามลูกไปตรงๆเลยครับ ว่าลูกตื่นขึ้นมากลางดึกทำอะไร และลูกไปเล่นกับใคร ลูกกลับตอบผมมาว่า หนูมาเล่นกับเพื่อนค่ะ ตอนนั้นผมได้ยินก็ตกใจเหมือนกันนะ ก็เลยถามลูกไปว่า เพื่อนที่ไหนหรอลูก ลูกก็เลยบอกว่า เพื่อนค่ะ เพื่อนมาชวนหนูเล่นตอนกลางคืนทุกคืนเลยค่ะ และเพื่อนมาหาหนูทุกวันด้วย ตอนนั้นผมเริ่มแปลกใจแล้วครับ เพราะว่าครอบครัวของผมยังไม่ได้รู้จักใครเลย ผมก็เพิ่งเข้ามาอยู่ที่นี่ใหม่ และเพื่อนบ้านข้างๆก็ยังไม่รู้จัก และผมสังเกตบ้านข้างๆก็ไม่เห็นว่ามีเด็กเลย ถ้าหากจะเป็นญาติพี่น้องก็ไม่มีเลยครับ เพราะผมมาอยู่ต่างจังหวัด และเป็นไปไม่ได้เลยที่ลูกจะมีเพื่อน ตอนนั้นผมใจคอไม่ดี ว่าสิ่งที่ลูกบอกว่าเพื่อนนั้นมันหมายถึงใคร แล้วเขาเป็นใครกัน จนผมเจอเหตุการณ์แบบนี้มาหลายคืนติดๆมาก ที่ลูกของผมหายไปจากเตียง แล้วไปเจออีกทีก็คือไปเล่นอยู่ตรงห้องนั่งเล่น ตอนนั้นผมเครียดและกังวลมากๆเลยครับ กลัวว่าถ้าลูกผมไปเล่นอะไรที่มันอันตราย คือผมกลัวว่าลูกผมจะเป็นอะไรไป ผมก็เลยปรึกษากับภรรยาว่าจะเอายังไงดี จนกระทั่งผมได้ไปรู้จักกับลุงคนหนึ่ง ซึ่งลุงแกเป็นคนที่เฝ้ายามอยู่ทางเข้าหมู่บ้าน ตอนแรกผมก็ไปพูดคุยกับแกปกตินั่นแหละ จนกระทั่งเริ่มที่จะสนิท ผมก็เลยเล่าเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นที่บ้าน ให้กับลุงแกฟัง ลุงแกที่ได้ยินนั้นก็ตกใจ ลุงก็เลยถามผมว่า ผมอยู่บ้านหลังไหน พอผมบอกกับลุงแกไป ลุงแกก็ทำสีหน้าตกใจเข้าไปใหญ่อีกครับ ผมก็เลยถามลุงไปว่า ที่บ้านหลังนั้นมันมีอะไรหรอครับลุง คือผมอยากรู้จริงๆ เพราะผมกลัวว่าลูกผมจะเป็นอะไรไป ลุงแกก็เลยเล่าให้ฟังครับ บ้านหลังนั้น เมื่อหลายปีก่อน เคยมีครอบครัวหนึ่งมาเช่าอาศัยอยู่ แล้วก็มีลูกเล็กๆ อายุก็น่าจะประมาณลูกผมนี่แหละ แต่เป็นผู้ชาย และได้ข่าวมาว่าลูกชายของเขานั้น ร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรง ล้มป่วยอยู่บ่อยๆ ลุงเห็นว่าเขาพาลูกไปหาหมออยู่บ่อยมาก และภรรยาของเขานั้นก็จะอยู่ดูแลลูกตลอด จนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ลูกชายของเขาได้เสียชีวิตลง จากไปด้วยโรคประจำตัว และหลังจากที่ลูกชายของครอบครัวนั้นได้เสียชีวิตไป ลุงก็เห็นว่าเขาก็ได้พากันย้ายออกจากบ้านหลังนั้นเลย เหมือนเขาทนสภาพไม่ไหว ที่ต้องทนเห็นกับความทรงจำที่อยู่กับลูกที่บ้านหลังนั้น เลยพากันย้ายออกไป และหลังจากที่ครอบครัวนั้นย้ายออกไปแล้ว ก็มีอีกครอบครัวหนึ่งที่มาเช่าอยู่ต่อ และเขาก็เหมือนเจอเหตุการณ์เหมือนกับผมนี่แหละครับ คือเขาบอกว่าลูกของเขามักจะบอกว่ามีเพื่อนมาเล่นอยู่ด้วยตลอด และก็เจอเหตุการณ์คล้ายๆกับผมเลย ที่ลูกมักจะชอบออกมาเล่นในตอนดึกๆ จนเขาก็ทนไม่ไหวและพากันย้ายออกไป คาดว่า น่าจะเป็นวิญญาณของลูกชายคนที่เสียชีวิตที่บ้านหลังนั้นแหละ คือเหมือนว่าพอเห็นมีเด็กๆรุ่นราวคราวเดียวกับเขา ก็เลยออกมาชวนไปเที่ยวเล่นในตอนกลางค่ำกลางคืน และมันก็เป็นอย่างที่เขาบอกว่า เด็กมักจะเห็นผี คือเด็กนะครับ มันก็ยังคงไม่เข้าใจหรอกว่า ไอ้คนที่มาชวนไปเล่นด้วยนั้นเขาเป็นใคร คือตามภาษาเด็กๆ ถ้ามีใครมาชวนไปเล่น เขาก็จะออกไปเล่นตามปกติของเขานั่นแหละ โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคนที่เขาเล่นด้วยนั้น มันไม่ใช่คน หลังจากที่ผมรู้เรื่องราวของบ้านหลังนั้นแล้วนะครับ ผมก็เลยคุยกับภรรยาว่า ผมไม่อยากจะอยู่ต่อที่บ้านหลังนี้แล้ว เพราะผมกลัว คือผมกลัวว่าลูกของผม อาจจะโดนวิญญาณของผีเด็กคนนั้นชวนไปเล่นในที่ที่อันตราย แล้วอาจจะพลัดตกลงมาและเกิดอุบัติเหตุ คือผมกลัวว่าลูกผมจะเป็นอะไรไป ผมเลยตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนั้น และไปเช่าหาบ้านเช่าหลังอื่นอยู่ ปรากฏว่า หลังจากที่ผมย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้ว ผมก็ไม่เจอเหตุการณ์แบบนั้นอีก ลูกของผมก็นอนหลับปกติดี ก็ถือว่าโชคดีมากๆ ที่ลูกยังไม่ได้เป็นอะไรไป และนั่นก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ